ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่เกม Pet Go นะครับ ซึ่งก็หรือที่ทุกคนรู้จักกันในเกม Pet RNG นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเขาก็ได้ปล่อยเกมนี้ออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอ้โห ลิ้นพันกันหมดแล้วเนาะ โอเค ก็เอาจริงทุกคนก็จะเห็นนะครับว่าโมเดลต่างๆเนี่ยมันคล้ายๆ มันคุ้นๆมากเลยเนาะ ก็มันก็คือเกม Pet Simulator นี่แหละครับ แต่ว่าเหมือนคุณ Preston ไปทำมันเป็นเกม Pet RNG เนาะ ก็ทำแยกมาเลยนะครับ เพราะว่าคนเล่นเยอะตอนที่เป็น Event RNG เนาะ ก็ผมไม่รู้เหมือนกันว่าเกมนี้มันเป็นยังไงเนาะ ก็รู้แค่ว่าอ่ะเรากดปุ่มนี้เพื่อ roll ถูกไหมอ่ะ click to open อ๋อ งี้แล้วเราก็ได้1 in 1ใน7ครับทุกคน เหมือนกับ Pet Simulator เป๊ะเลยไหมมี mailbox ให้เราด้วยนะครับ เรากด roll อีกได้ไหม ต้องคลิกเพื่อเปิดด้วยนะครับ1ใน15โอเค อันนี้คืออะไรล่ะ เหมือนจะอ๋อกดได้ด้วย อ๋อ เป็น starter eggs นะครับทุกคน เราสามารถ unlock อ๋อ เราสามารถ unlock ในอัปเกรดได้ เป็นไข่แบบใหม่ๆ อะไรอย่างงี้เนาะ แต่มันวิ่งช้ามากเลย มันมี hoverboard อะไรไหม ตรงนี้ อ๋อ เป็นโบต่างๆป่ะ แต่เราต้อง unlock ให้ได้ก่อนอ่ะ งั้นเดี๋ยวเรา roll มาเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ โอ้โห1ใน2โอ้โห ยังไม่ทันอะไรเลย game pass มาแล้ว Ultra Lucky โอเค 800 Robux ทำไม เออ คือแพงเหมือนเดิมนี่แหละครับ เกมใหม่นะ แต่ของก็ยังแพง โอ้175โอ้เฮ้ย อัปเกรดได้แล้ว ก่อนอื่นเราต้องดู setting โอเค Potato Mode อยู่ไหมเนี่ย เฮ้ย มี Pet Aura ด้วยนะครับเนี่ย โอเค ตรงนี้มีอะไรป่ะ มีอัปเกรด โอ้ อ๋อ coin ครับทุกคน อ๋อ เราสามารถได้ coin แล้วก็เอาไปซื้อ faster hatch ได้ด้วย ซึ่งเราต้องการ 25 เหรียญ โอเค งั้นเรา อ๋อ นี่คือ quest ของเราครับทุกคน โอเค ต้อง roll สัตว์เลี้ยงทั้งหมด 9 ตัว แต่ก่อนอื่นเลยคือตรงนี้ โอ้โห มีอะไร Hyper Dice เหรอ คืออะไร อ๋อ สามารถที่จะหมุนได้เร็วขึ้น โอ้โห 1,200 Robux คือ มันก็ยังแพงอยู่ดีนะ อันนี้ 1,200 Trading Plaza ครับ โอเค ไหนดูซิ อันนี้ ตัวใหม่หรือเปล่าไม่รู้แต่เราหมุนไปเรื่อยๆก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้ก็ยังไปไม่ได้ป้าไม่รู้ว่าเราจะต้อง น่าจะต้องแบบทำไปเรื่อยๆก่อนนี่แหละ น่าจะต้องหมุนไปเรื่อยๆก่อนที่เราจะพันได้เอ้ย ก่อนที่เราจะสามารถแบบหาที่มาอู้โอ้โหโอเค ของตอนนี้โชคเริ่มมาแล้วครับเกมนี้เอาจริงก็ส่วนใหญ่ก็ AFK นี่แหละ เพราะว่าเราก็แค่แบบกดเปิด auto clicker ค้างไว้ก็ได้แหละเนาะตรงนี้เราไปได้หรือยัง ก็ยังไปไม่ได้นะครับอัปเกรดได้แล้วนะ โอเค เราได้อันนี้ อ๋อ ซื้อได้เป็นแบบทอดยาวเลย faster hatch โอเค เราจะอัปเกรดอย่างนี้เนี่ยแหละครับ ไปได้อีกเร็วขึ้นเลย เร็วๆเลย แต่สัตว์เลี้ยงยังเป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนเดิมนะ เอาจริง โอ้ อัปเกรดได้อีกครับ เหมือนหมุนได้ครั้งหนึ่งก็ได้ครั้งละ5ถูกไหม instant hatch อ๋อ คือเปิดไข่ได้ตลอดเวลา มี inventory ด้วยนะครับทุกคน โอเค งั้นถ้าเรากด roll ถูกไหม ไหนดูซิ อ๋อ ก็หมุนไปเรื่อยๆ มันก็จะได้เหรียญตามนั้น ได้ลูกละ5ป่ะ ใช่ ได้ครั้งละ5ครับ ไม่รู้ถ้าเราได้ของแบบ rare ๆมันจะได้แบบเยอะแค่ไหนนะ เนี่ย เฮ้อเอออะไรอ่ะ อยู่ดีได้คูณ1 โอ้คูณ2คูณ2เหรียญ อ๋อ อ๋อ นี่คือ reward ครับทุกคน reward คือเราจะได้คูณเหรียญไปเรื่อยๆ อย่าง ตอนนี้เราคูณ 2 ถูกไหมครับ อันต่อไปถ้าเราทำ quest สำเร็จเนี่ย อย่างก็คือ roll pet ทั้งหมด 10 15 แล้วก็ roll pet ที่มีโอกาส 25 บวกขึ้นไปเนี่ย ถ้าเราทำ2 quest นี้สำเร็จเนี่ย เราก็จะได้เหรียญคูณ 4 ถูกไหมโอเค เข้าใจแล้ว แล้วเราได้ไหมมันต้องมีให้เราเพิ่มโชคไหม โอ้สอง oh my god เหรียญมันให้เท่าไหร่นั้นน่ะ หูเยอะจังครับทุกคน โอเค เหรียญไป roll ครั้งสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราก็น่าจะอัปเกรดได้แล้ว แล้วเราก็หนึ่งนี้ <laughs> โอเค มาเรามาอัปเกรดกันครับ instant hatch เนาะอู้มี golden dice ครับ มี auto roll อ๋อ instant hatch ก็คือเปิด อ๋อ ก็คือแค่เราคลิกปุ๊บก็เปิดได้เลย แล้วก็มี auto roll ครับทุกคน อ่ะ เอา inventory ก่อนแล้วกันเนาะ อ่ะ แล้วงั้นเราก็กดเปิด เอ๊ะ มันคืออันไหน ไหนคือ instant hatch น่าจะเป็นการสุ่มไข่อะไรสักอย่าง อ่ะ เรามี exclusive โอ้โห double your luck 12 ชั่วโมงครับทุกคน 50 Robux มี โอ้โห lucky 275 ultra lucky 800 hyper fast roll 1,200อ่ะโอ้มี diamond เฮ้ย มี diamond ด้วยเหรอ เฮ้ย แสดงว่ามันก็คือ เอาจริงเกมนี้น่าจะเป็น Pet Simulator เนี่ยแหละครับทุกคน แต่ว่ามันแค่เป็น Pet Simulator ที่เราไม่ใช่แบบใช้วิธีการสุ่มไข่ เราไม่ต้องเสียเหรียญเพื่อสุ่มไข่ครับทุกคน เราก็แค่กด roll ไปเรื่อยๆถูกไหมเราก็จะได้เหรียญไปเรื่อยๆอ่ะ ก็125ก็ได้120,000ครับทุกคน งั้นก็ยังไม่ซื้ออะไรละกันเนาะ เพราะว่ามันเปลืองเงิน <laughs> แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะครับว่าพอมันอัปเกรด <laughs> พอเกมนี้มันขึ้นมันมาแล้วเนี่ย คือไม่รู้เหมือนกันว่า Pet Simulator จะเป็นยังไงนะครับ มันจะตายหรือเปล่านะเกมนั้น <laughs> คือเพิ่งทำมาได้ไม่ถึงปีเลยครับก็แบบจะตายอยู่แล้วนะเกมนี้ โอเค คูณ 4 ครับทุกคนไปแล้วคูณ 4 เหรียญ โอเค ต่อไปคูณ 6 ครับ ต้องเป็นสัตว์เลี้ยง25 บวกแล้วก็ 20 เพชรเนาะ เราไม่รู้ว่าตอนนี้มันอัปเกรด โอ้โห เราอัปเกรดโชคได้หรือเปล่าเนี่ยฮะ มาเลย เราซื้ออันนี้เลยครับทุกคน inventory โอ้เฮ้ย มี trading plaza แล้ว มี boost อีก มี traveling ครับทุกคน หูไปได้อีกไหม หรือว่ามีน่าจะมีแค่นี้อยู่แหละนะสำหรับตอนนี้ โอเคโอ้เฮ้ย เรา อ๋อ เรามีที่ดูสัตว์เลี้ยงแล้ว โอ้โชคมาจากไหนเยอะแยะฮะ โอเค นี่คือสัตว์เลี้ยงเราครับ ได้ 3 ตัวนะครับ อันนี้คืออะไร item อ๋อ item ต่างๆ เนาะ โอเค มา roll ไป ผมต้องการ auto roll มากๆครับ ขอบคุณมากครับสำหรับ ครับ ขอบคุณมาก เฮ้ย โอ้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 เฮ้ย อยู่ดีผมได้หนึ่งในหมื่น 14,000อู้ถือว่าโชคดีมาก ๆ ครับ อัปเกรดได้ 5 เลย แน่นอน auto roll ก่อนเลยมี faster auto roll มี luckier ด้วยครับมี golden dice ทุกๆ 10 roll เนี่ย มันจะ อ๋อ dice ของเราจะเป็น gold เนาะนี่เป็น boost นะครับ มี unlock boost นะ มี trading plaza ครับ มี traveling งั้นเราโหจะซื้ออะไรดี ซื้อโชคแน่นอนครับทุกคน ซื้อโชคมาก่อน ซื้อ leveling ครับ ซื้อ trading plaza มาเลย ทีนี้ก็ซื้อ boost มาด้วย โอ้โหเราได้ boost มาแล้วครับ แล้วก็ซื้อ golden dice ไปด้วย โอเค นั่นแหละ lucky year คืออะไร อ๋อ อันนี้ click to enter คืออะไร อ๋อ lucky year เราสามารถซื้อเพิ่มได้อีกเหรออู้ก็คือบางอย่างเราก็ซื้อเพิ่มได้ครับ back ก็ได้ด้วยนะ อันไหนที่อ๋อที่อันไหนที่มันขึ้นอย่างนี้ถูกไหมแล้วก็สามารถที่โอ้ซื้อ more food ซื้อ potion ซื้อ hoverboard ก็ได้โอ้โหเป็นอัปเกรดที่แบบเยอะมากๆนะครับอ่ะอันนี้เป็น leveling นะครับvariable pet คืออะไรไม่มั่นใจเหมือนกัน มี breakable อีกโอ้โหมี super shiny golden dice โอ้โห เพียบครับทุกคน อ่ะ งั้นเราก็หมุนมาเลย auto roll มาเปิด auto roll มาเลยครับทุกคน อ่ะ auto roll ไปเรื่อยๆ อ่ะฮะ อ๋อ นี่ไง roll ให้จริง ๆ ด้วย โอ้โอเค1ใน275ครับ โอเค ไม่ต้องใช้ auto clicker แล้ว อ่ะ1ใน5แต่ตอนนี้มันมีเหรียญให้ผมเก็บได้แล้วนะ ตอนนี้ เออเนี่ยวิ่งไปเรื่อยๆ ก็เก็บเหรียญได้ครับทุกคน ไม่รู้ว่า area เนี่ยเราจะ unlock ยังไงนะ แล้วก็เดี๋ยวเราทำ quest เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็เพิ่มไอ้นี่ได้แล้วครับ เพิ่ม reward ไปแล้ว อู้อู้อู้อันนี้อะไร เอ๊ะ อ๋อ ไม่รู้เหมือนกัน เอ๊ะโอ้ เรียบร้อย อู้คูณ6แล้วครับ ต่อไปคูณ9ต้องการได้สัตว์เลี้ยง1ใน70โอ้โห แล้วเราก็ได้เลย แล้วก็ roll เพชร30โอ้โห เยอะมาก อันนี้มันเหมือนเป็นแบบมี XP ให้เราแบบ level up ด้วยนะไอ้ตรงเลขข้างล่างของเราตรงข้างล่างตรงกลางเลยเนี่ย มันจะมีข้างล่าง auto roll นะครับ เออ ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรเนาะ อ่ะ งั้นเราไปซื้ออะไรเพิ่มดีไหมอ่ะก่อนเลยเราหยุด auto roll ก่อน อ่ะ เรามีอันนี้แล้วครับ อันนี้คืออะไร โอ้ untradable ด้วยนะ อ่ะ เหมือน Pet Simulator เป๊ะเลยครับ อันนี้เพิ่ม XP นะ ส่วนอันนี้เพิ่มเหรียญครับ อันนี้ก็เพิ่ม luck โอ้ โอเค มาอัปเกรด อัปเกรด boost ได้อีกครับทุกคน เราต้องการ Hoverboard มาก่อนอันดับแรก นั่นแหละ แล้วก็เราเหลือซื้ออะไรได้อีกนะใช้นี่ Golden Dice แล้วกันนะครับ โอเค ก็เพิ่มไป โอ้โห อย่าเอ้ย โอ้น่าจะซื้อ Breakable น่าจะซื้อ Rainbow Dice โอ้โห เราเหลืออีกแค่ โอเค ตอนนี้ก็ไม่น่าซื้ออะไรได้แล้วนะครับ งั้นก็เรา roll ไปเลยแล้วกัน อู้โอ้อันนี้มันแบบโชคดีนี่ โชคดีที่ได้1ใน4เนี่ยนะ ถามจริง อ่ะ งั้นเราก็ roll ไป auto roll ไปครับ โอ้2,200โอ้โห มาเลย โอเค เอ้ยเอ้ย hoverboard เรามีแล้วนี่ นี่ไง hoverboard ไปได้เร็วขึ้นแล้วครับทุกคน ไม่รู้ว่าจะ unlock พวกนี้ยังไงอะพวก area ปะเออ แบบอาจจะพวก breakable อะไรอย่างงี้หรือเปล่า มาเราซื้อ breakable ก่อนเลยครับทุกคน แน่นอนโอ้ย breakable ซื้อได้อีกเหรอ ซื้ออะไรอ่ะ อ๋อ large coin อ๋อ โอเค โอ้โห ไปอีกได้อีกครับทุกคน เหลือ 800 ซื้ออะไรไม่ได้แล้วbreakable โอ้อยู่ตรงนี้ ซึ่งเราต้องคลิกปะต้องคลิกเองครับทุกคน โอ้โห ก็คือ Pet Sim เลย มันคือ Pet Sim เกมใหม่ แต่ไม่รู้เราจะปลดล็อก area อื่นยังไงอ่ะงั้นเราก็ auto roll มาด้วย โอ้ อันนี้ก็ได้แบบไอ้นี่พอดีเลยนะ โอเค ได้อะไรโอ้1ใน5เนี่ยนะ เออ โชคดีมากเลยมั้งนะโอ้เพื่อนได้แบบหนึ่งในก็เป็นพันนะอ๋อแต่ของเราดีกว่า <laughs> โอเคมา เรา roll เป็น auto roll ไปแต่ข้อเสียเลยเนี่ยคือตอนที่เราระหว่างที่เรา roll เนี่ยเราไม่สามารถที่จะ breakable break พวกอะไรพวกนี้ได้เลยนะครับ คือเราได้แต่ roll อย่างเดียวอ่ะเราดูซิอันเนี้ยมันได้แค่แบบ เออได้เหรียญนิดเดียวเองครับโอเคงั้นเดี๋ยวเราลอง breakable ซิแล้วถ้าเราเบรกพวกโอ้โหเนี่ยถ้าเราเบรกเนี่ยมันได้เหรียญเยอะเยอะกว่าเยอะเลยนะครับเนี่ยโอ้มี loot bag คือ Pet Sim ชัดเจนเลยนะ มันเป็น Pet Simulator X เลยครับทุกคน X เลยนะ เพราะว่าอันนี้ต้องคลิกเพื่อ breakable เพื่อ break พวก breakable ต่างๆเนาะโอ้โหอัปเกรดได้เพียบเลยครับ 15 แล้วตอนนี้อ่ะเดี๋ยวเราดู Trading Plaza เรา ผม unlock ไปแล้วไม่ใช่หรอฮะผม unlock ไปแล้วนะ แน่นอน Rainbow Dice ครับทุกคนทุกๆ โอ้โห100เลยเหรอโอ้โห โอเค แล้วก็แน่นอนเพิ่มโชคครับทุกคน เพิ่มโชคเอาเป็นโอ้โห Lucky Pet อ่ะ Lucky ไปเลย นั่นแหละ โอ้อ๋อ trading คือเราสามารถเทรดกับผู้เล่นแต่ Trading Plaza คือ 3,500 อันนี้เป็น Index นะครับ โอ้โห มันมีหลายอย่างมาก ๆ เลยนะเกมนี้ โอ้โห มันเหมือนจะไปได้ โอ้โห 205 ครับทุกคนเนี่ย มีอยู่ 205 เนี่ย โอ้โห ให้ complete อ่ะ งั้นผมคิดว่าเราควรที่จะทำอันนี้มากกว่านะ เบรกพวก breakable ไป แล้วก็ เออเราก็ เออ ความจริงเราก็ roll ไปด้วยก็ได้นะ ถ้าเรา roll ไปเรื่อยๆเนี่ย มันก็จะได้ quest แล้วเราก็จะได้ multiplier เหรียญเยอะขึ้นนะครับ มาอีกแล้ว โอเค คูณ 9 ครับทุกคน ไปเร็วๆหน่อยได้ไหม เออ นั่นแหละ ต่อไปคูณ 13 โอ้โห เพชร1ใน 75 มากขึ้น แล้วก็ roll 30 เพชรโอเค ผมว่าเราควรที่จะซื้อไอ้นี่ดีกว่าแล้วกัน ซื้อ faster เลยครับ faster auto roll เนี่ย 1.5 1,500 hide rolls เหรอ อ๋อ เราสามารถที่จะทำอย่างอื่นระหว่างที่เราจะ roll ได้ เอามาแน่นอนโอเค งั้นเราก็ auto roll เลยแล้วกันเนาะ นี่ไง แล้วเราก็สามารถที่จะ hide roll อย่างนี้ได้ อ๋อ แล้วมันก็จะขึ้นมาให้เรา โอ้โห ดีจัดๆครับทุกคน เราต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้เนี่ยแหละ เออ มา โอ้โห trading ตรงนี้ได้แล้วนะ trade กับเพื่อนได้ครับทุกคน แต่เรายังไม่มี gem อะไรเลยนะ เออ ไม่รู้ gem หาจากไหนเหมือนกันนะครับ มีแต่เหรียญอะที่คูณ 9 อยู่ตอนเนี้ยเอาจริงเพียงแค่นี้เราก็สามารถที่จะหมุนได้เรื่อยๆแล้วนะครับเนี่ย แล้วเราก็แบบ faster roll ไปเรื่อยๆอ่ะ <laughs> เออ ทีนี้ก็สบายแล้วครับทุกคน AFK อย่างเดียวตอนนี้ อ๋อ อันนี้ roll item ครับทุกคน เรามีโอกาสได้ item จากการ roll นะครับ มีอะไร turbo auto roll อ๋อ มันจะหมุนเร็วมากนะครับ มาเลยเดี๋ยวโอ้ daily bonus roll โอเค มี free bonus roll อะไรสักอย่างอะ luckier อ๋อ เพิ่ม luck โอเค เรางั้นเราซื้อ trading plaza ไหมซื้อได้ไหมอ่ะ ซื้อ pet index ดีกว่า ผมคิดว่าสำคัญกว่า อ่ะ มี mailbox อีก มี index shop ด้วยครับทุกคน โอเค มี more XP อ่ะ เอา XP ไปแล้วกันนะครับ อ่ะ เหลือเหรียญอยู่1,500อ่ะ มี potion อีก อ่ะ ซื้อ potion มา potion มา more food เอาไว้ก่อน โอ้ เราได้ lucky potion มาเลย มา โห คือแบบเป็นการ reuse ที่แบบว่าเอ๊ะ เดี๋ยวผม test แล้วกันนะ คือไม่รู้ว่าถ้าเราคลิกเข้าไปในอัปเกรดมันจะช่วยโอ้แล้วเพื่อนผมก็จอยโอ้โหแล้วดูหน้าเพื่อนผม อ่ะ ตอนนี้ 288 ถูกไหมอ่ะ ผมก็จะลองอย่างนี้ดูนะ เหรียญมันจะขึ้นไหมอ่ะ ถ้าเกิดเราเหมือนถ้าเราเข้าอยู่ตรงเนี้ยเหมือนเหรียญจะไม่ขึ้นถูกไหมอ่ะ มันจะ pause ไว้นะ เนี่ย ตอนนี้ roll เร็วมากๆแล้วนะครับเนี่ย โอเค ทีนี้ก็ดูสัตว์เลี้ยง อ่ะ item เรา โอ้ เรายังไม่ได้ใช้มาเลย อ่ะ ใช้มา เออ what What โอโอเค ได้เหรียญคูณอีก13ไปเลย 13 ครับทุกคน โอเค เอ๊ะอันนี้คืออะไร มี Lucky Pet อ๋อ โอเค ต่อไปก็ roll pet 50บวก6อัน แล้วก็เบรกพวก breakable อีก โอเคมา งั้นทีนี้เราก็ โอ้โห สัตว์เลี้ยงเราก็ยังไม่ได้แบบ ยังไม่ได้ increase อะไรดีจากครั้งก่อนนะอ่ะ เราก็ใส่ lucky potion โอเค มา เอามาให้หมดเลยก็แล้วกันนะ เพราะเราก็ roll ได้ตลอดเวลาแล้วนะตอนนี้เนาะ นี่คืออะไร XP เนาะ อันนี้ก็เป็น อ๋อ coin โอเค อ่ะ เอามาให้หมดเลยครับทุกคน โอเค อู้1ใน2,000โอเคดีอยู่ แล้วอันนี้เราก็ยังได้อยู่แค่นิดเดียว เออแต่มันมี record ด้วยนะว่าเราแบบหมุนไปกี่รอบแล้วนะครับเนี่ยโอ้โอเค รอบนี้ golden นะ โอเค เยี่ยมเลย งั้นทีนี้เรามาอัปเกรดกันแล้วกัน โอ้โห โอ้โห เหรียญ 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 เข้ารัวๆครับ อ่ะ roll item มาเลย ทีนี้ก็ rainbow chance ครับทุกคน หรือว่าจะเอาอันไหนดี โอ้แต่อันนี้มันเพิ่มอีกนะ อ่ะ breakable ไหม breakable มีอะไร อ๋อ เป็น coin เป็น crate อะไรอย่างงี้นะครับ หรือเพิ่มโชคดี อ่ะ อันนี้ละกัน super lucky นะครับมี luck event ด้วยนะครับ แล้วก็มี spot AO มันจะโอกาสดีขึ้นนะครับ โอเค แล้วทีนี้ก็เป็น traveling ถูกไหมมี item reward อ๋อ เราจะได้ item ตอนที่ level up อ่ะ เอามาแน่นอน โอ้โห แต่อันนี้ valuable pet ไม่ได้แล้ว อ๋อ เราจะได้ อ๋อ โบนัสเหรียญทุกครั้งที่แบบได้มากกว่า1ใน 1,000 ถูกไหมมีไอ better item อีก โอ้โห คือของเพียบเลยครับทุกคน แล้วมันแบบค่อนข้างเยอะเลยนะอ่ะ mailbox ยังไม่จำเป็นแต่อัพมาเลยแล้วกันเนาะ <laughs> ยังไม่จำเป็นแต่อัพมา โอ้โอ้โอ้โอเค มาอีกแล้วครับทุกคน ทีนี้ไปเท่าไหร่17 ถูกไหม17 เท่าครับ มาเลยคูณเหรียญคูณ 17 อ่ะ ต่อไป โห ต้องได้1มากกว่า1ใน200 แล้วก็ roll 25สัตว์เลี้ยงที่เป็นแบบ 25 บวกนะ โอเค มันมีให้เราแบบหมุนเร็วขึ้นอะไรอย่างงี้ไหมอ่ะ มาแล้วเราเอา more fruit เลยแล้วกันนะครับ โอ้โห มี finding fruit เหรอ อ๋อ คือสัตว์ ไม่ใช่สัตว์เลี้ยง ผลไม้มีโอกาสที่จะ drop นะครับ ส่วนอันนี้ อ๋อ fruit มี fruit ใช้ได้แบบ 20 20 ครั้งนะครับ จากปกติ 10 ครั้งเนาะ อันเลว traveling เหรอ เราเอา valuable pet แล้วกันเนาะ อู้ very valuable pet อ่ะอันนั้นเอาไว้ก่อน ส่วน trading trading plaza แน่นอนครับทุกคน bigger mailbox เหรอ มี trading booth ด้วย index shop นะครับ อ่ะ งั้นเราซื้อ index shop มาแล้วกัน อู้ เฮ้ย ได้ index token มาด้วย อ๋อ 40 แบบ ก็คือเรามีสัตว์เลี้ยงอยู่ 40 แบบนะตอนนี้ โอเค เราอัพอันนี้ด้วยละกันนะครับ เอาเป็น more breakable อันนี้ไปแล้วกันเนาะ แล้วก็เอา break faster ด้วย นั่นแหละ แล้วก็เอา coin crate มาด้วย นั่นแหละ ทีนี้เหลือ 5,900 นะครับ ซึ่งก็ซื้อได้แค่อันนี้อ่ะเนาะ ซึ่งเราซื้ออะไร อ๋อ เฮ้ย เรา hoverboard มีอะไรอีก อ๋อ hoverboard booster ครับมี hoverboard หลายแบบเลยนะ โอ้โห มีอะไรเยอะมากครับทุกคนในเกมนี้นะ อ่ะ งั้นเรากลับไปที่เดิมกันก่อนแล้วกันเนาะ ตอนนี้คือจำอะไรไม่ได้แล้วว่าเราอัปเกรดอะไรมาบ้าง เออแต่มันจะ break faster ไหม ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ น่าจะเร็วขึ้นอยู่นะ โอ้ เราอยู่ดีเราก็ได้ orange มาเฉยเลย อ่ะ โอเค ไหนเรามาดูซิ ไหน items โอ้ นี่ไง เอามาได้หมดเลยครับทุกคน อ่ะ ใช้มาให้หมดเลย เออ อันนี้คืออะไร watermelon อ๋อ เพิ่ม rolling speed เพิ่มมาให้หมด index token ที่เราทำอะไร มันอยู่ตรงไหน ตรงนี้ถูกไหม มี huge ด้วยเหรอ1ใน1 billion billion โอ้โห มี huge อยู่ 4 ตัวครับทุกคน โอเค มี shiny ด้วยนะ ไหนดูซิอันนี้ใช้นี่ อะไรอะ replay animation อะไร อ๋อ เราต้องรอ pause rolling อ่ะ stop ไปก่อน คืออะไร animation คืออะไร ฮะ อ๋อ นี่คือ animation แค่ animation เฉยๆ โถเอ้ย เรามาดู shop แล้วกัน โอ้โห มี10 214 ตัวนะครับ อ่ะ shop โอ้โห ก็เป็นแค่อันนี้เหรียญนะครับ เอ้ยเอ้ย อันนี้ rainbow เหรอ โอเค ไม่รู้ช่างมันไปก่อน อ่ะ โอ้ faster roll potion 4อ่ะซื้อ คุณยังไม่ คุณ you don't own this machine อะไรอ่ะอ๋อผมกดผิดอ่ะ ซื้อ tier 2มา tier นี้อ่ะ ซื้อมาให้หมดเลย โอเค ประมาณนี้ก่อนแล้วกันเอาโอ้1ใน1,900เฮ้ย rank up ปะ rank up เออ นั่นแหละ มาเลย มาแล้วครับทุกคน18 19 20 21 22ปึ้ม เออ นั่นแหละ โอเค เฮ้ย ได้ breakable potion ด้วยนะอ่ะ ต่อไปก็คูณ26ครับ ทีนี้เราก็เอาเหรียญมา เอามาให้หมดเลย ไม่รู้มันมีที่อัปเกรดพวก potion หรือเปล่านะครับ แต่เราก็ ตอนนี้เราก็ breakable break พวก breakable มาให้หมดเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ ตอนนี้เอาอัปเกรดได้เยอะอยู่เหมือนกันนะ เราอัปเกรดอันนี้ดูแล้วกันนะครับ spotted egg เนาะ ไม่รู้มันคืออะไร โอ้ upgrade to the cat egg อะไร อ๋อ สัตว์เลี้ยงทั้งหมดก็คือ1ส่วน4ดีขึ้น อันนี้เราน่าจะได้ไข่แบบใหม่มาแล้วนะครับ อ่ะ ทีนี้หรอ breakable อันนี้อ๋อ even faster อ่ะ โห chest crusher กับ lightning เลยนะเนี่ย งั้นเราเอาอะไรดี มี level up เหรอ very ไหมไม่ต้องละกัน boost เลย finding fruit ครับทุกคน นี่ไงโห rainbow fruit แน่นอน เอามา โอ้ มี fruit basket ด้วยเหรอ อ๋อ เป็น bundle นะครับ โอเค มี fruit machine อีกโอ้โห เพียบเลย อันนี้คืออะไร อ๋อ fruit ก็จะมาเยอะขึ้น โอเค มี boost อีก ฮะ boost อะไร อ๋อ ซื้อ potion อีก เออ เราคลิก อ๋อ เป็น potion อย่างเดียวครับทุกคน tier 2 potion มี vending machine vending machine แน่นอน ทีนี้แล้วก็ไม่น่าทำอะไรได้แล้วครับ rainbow ทำอะไรได้บ้างหรือว่าทำได้หมดเลย โอเค นั่นแหละก็ทั้งหมดเลย งั้นเราก็เอามาให้หมดเลยครับ เก็บมาให้หมด นั่นแหละ eat fruit done แล้ว อ๋อ นี่ไง เราเจอ fruit แล้ว โอ้ อ๋อ แค่คลิกแล้วก็ได้เลยครับ ไม่ต้องเบรกเลยนะ โอ้ นี่ไง มีแอปเปิลอีก มาให้เก็บเลย เย้ เหรียญเป็นแสนแล้วครับ ทีนี้เรามาอัปเกรด อยากอัปเกรดอะไรนะ อ่ะ แน่นอนเราต้องเอา rainbow ให้มันถี่ขึ้นครับ double rainbow อ่ะ ถี่ขึ้นอีก นั่นแหละ เอาแค่นั้นไปก่อน ส่วน lucky เหรอ อ่ะ ต้องการ lucky มากตอนนี้ อ่ะ live event เลยครับ luckiest person ไหมอ่ะ มาเลย more often อะไร อ๋อ random event อ๋อ มี huge pet เพิ่มโอกาสได้ huge ครับ มี dupe pet อ๋อ เป็นแบบ double ถูกไหม อยากได้อันนี้นะ paycheck ก็คือทุกๆ 10 นาทีเขาจะให้แบบเหรียญเราดี โอ้ hoverboard ไหมอ่ะ ไม่เอา potion ก่อนละกันนะครับ อ่ะ เอาเป็น faster restock อ๋อ vending machine ถูกไหมอ่ะ โอเค แล้วก็เอา coin potion ด้วยครับทุกคน อ่ะ tier 2 potion อุ๊ยอู้ tier 2โอ้ potion craft ไหมอ่ะ potion craft มาครับทุกคน เหลืออยู่ 7,000 ซื้ออะไรได้บ้างฮะ ตอนนี้ซื้ออะไรได้บ้างแล้ว ซื้ออะไรไม่ได้แล้วครับ อ่ะ โอเค เอาไว้ก่อน ตอนนี้เราคืออัพอะไรมาบ้างแล้วเนี่ย vending machine จะอยู่ตรงนี้นะครับ โอเค มา เรามาดูกัน อ๋อ would you อ๋อ เรา afford ไม่ได้อะไร มี potion อยู่ตรงนี้ อ๋อ ที่มันล็อกอยู่ถูกไหมอ่ะ ต้องการอ๋อสามอัน ต้องการ lucky potion 3อันเราถึงจะ craft เป็น tier 2ได้นะครับ โอ้ เฮ้ย เฮ้ย quest เสร็จแล้ว อ๋อเราก็ได้ไข่ใหม่แล้วด้วยนะ อ่ะ เดี๋ยวเราค่อยมา โอเค23 24 25และ26ครับทุกคน เย้ โอเค อันต่อไป 30 แล้วครับ โห เพชร1ใน110 อัน แล้วก็1ใน700 อีก 1 อัน โอเค มาเรา swap เลยแล้วกันนะครับ swap ปึ้ม คือไหน อ๋อ อ๋อ เรา swap เป็นอันนี้ได้นี่ อ๋อ คือไข่ทุกๆใบเนี่ยมันเหมือนกันเนี่ยแหละครับ สัตว์เลี้ยงก็เหมือนกันแต่แค่โอกาสมันไม่เหมือนกันแค่นี้แหละเนาะ แล้วตรงนี้ก็คือไข่ที่เราเปิดอยู่ตอนนี้ถูกไหมเฮ้ย โอเค ผมกดได้แล้ว อ๋อ ได้ lucky potion มันจะเป็นประมาณนี้เนาะ มา เรามาดู เออ ผมอยากรู้ว่ากด F ได้ไหมกด F ได้ครับทุกคน อย่างนี้ได้เนาะ มาเราซื้อ paycheck แล้วกันนะครับ ทุกๆ10นาทีเขาจะให้เหรียญเรา โอ้ มี friend boost ด้วย better paycheck ด้วยอ่ะแต่เรายังไม่เอาแล้วกันเนาะ เพราะว่ายังไม่สำคัญขนาดนั้นนะครับ งั้นเราเอามาเอา lucky ดีกว่าเนาะ ซึ่งเราเอา cat egg แล้วกันเนาะ น่าจะดีขึ้น โอ้โห มี pen egg มี digging for coin มีขุดด้วยเหรอ โอ้โห อ่ะมี breakable อ่ะเรายังไม่ซื้อแล้วกันเนาะ boost แน่นอนครับทุกคน boost เอาอะไรอ่ะ boost อันนี้แล้วกัน โอเค นั่นแหละ โอ้ มาอีกแล้ว คูณ 30 ครับทุกคนรอบนี้มาเลย คูณ 29 แล้ว แล้วก็ 30 เรียบร้อย ทีนี้อันต่อไป 35 ครับทุกคน ต่อไปได้ 20 item แล้วก็ roll 25 สัตว์เลี้ยง โอเค โอเค งั้นก็อย่างสุดท้ายที่เราจะทำกันในวันนี้ คือเราจะไปลุย Trading Plaza กันนะครับ ก่อนอื่นเลยเรามาอัปเกรดให้หมดก่อน แน่นอนว่าเอา dupe pets มาเลยแล้วกันนะครับ โอ้โห เหลืออยู่แสนเดียว อ่ะ เอ้ย มี delicious food เหรอ อ๋อ มี อ๋อ increase effect ต่อไปก็ อ๋อ stack เพิ่ม อันนี้ก็เป็น bundles bundle มาเลย แล้วก็พวก hoverboard เหรอ งั้นเราเอา skin ไปก่อนแล้วกันนะครับ แล้วก็ตอนนี้เหลืออยู่ 30,000อ่ะ มี potion ได้อีกไหมอู้มี enchant ด้วยนะเนี่ย อ๋อ more potion recipes นะครับ อ่ะ เอา walk speed ไหมหรือเอา tier 2 อ่ะ tier 2 potion ละกันนะครับ แล้วก็เราเอา valuable pets ไปเลยแล้วกันเนาะ กว่าจะได้ซื้อ โอ้โห เหลือเหรียญอยู่น่าเกลียดมาก 407อู้เฮ้ย เรามี tier 3แล้วนะเนี่ย แล้วแต่พวก potion มัน untradable นะครับเนี่ย อ่ะ งั้นเราไป trading plaza เลยแล้วกันนะครับ โอ้โอเค อู้มา อู้มีเพื่อนในหนึ่งในแสน โอ้โห คือ เฮ้ย มันมี bid ด้วยเหรอ ไม่มีนะ เรามี boost ยังอ๋อเรายังไม่มี โอ้โห เฮ้ย มี gem ด้วย ซึ่ง gem เรามียัง เราไม่มี gem ด้วยซ้ำหนึ่ง gem ก็ยังไม่มีครับทุกคน เราหา gem จากไหนได้อะหรือว่า เอ๊ะ อันนี้คืออะไร Diamond Party ปะอ๋อ diamond มาจาก Exclusive Shop เท่านั้นครับทุกคน1 Robux คือ 1,000 ถามจริง คือ diamond ต้อง pay to win เหรอ นอกจากว่าจะมีคนมาซื้อของของเรานะครับ ถ้ามีคนมาซื้อ เรายังไม่มีบูธ เยี่ยม เยี่ยมเลยครับ เรายังไม่มีบูธด้วยซ้ำอ่ะ คือถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีแบบ ถ้าเกิดว่าเราอ่ะยังไม่มี gem เราก็ซื้ออะไรไม่ได้ถูกไหมเราต้องรอให้คนอื่นอ่ะเอา gem มาซื้อสัตว์เลี้ยงของเราก่อนครับ ซึ่งพอเขามาซื้อแล้วเนี่ยเราถึงจะมี gem ได้ไม่งั้นก็ต้องใช้ Robux อ่ะงั้นถือว่าวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ เดี๋ยววันนี้เล่นมานานแล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาจัดเต็มกันต่อนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไว้เท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับ